วันนี้จะมาพูดถึง Grey card นะฮะ ที่มีสองหน้าด้านเทา กลางแล้วก็ด้านขาว นะฮะ ซึ่ง ไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาติเข้าใจผิดกันเยอะมากแล้วก็สอนกันมา ซึ่งไม่ถูกต้องนัก ถ้าดูจากโกดัก นะฮะที่เป็นคนทำ นะฮะเขาจะบอกไว้เลยว่าด้านเทา คือ 18% ด้านขาวคือ 90% เหตุผลก็คือ โกดัก เป็นตัวทำ สีเทานี้มาเพื่อ calibrate meter ความหมายคือ เพื่อให้ตรงกับ exposure หรือที่เราเรียกว่าค่าถูกต้องในการตั้งค่าหน้ากล้องและ shutter speed ของ แสงให้ตรงกับฟิล์ม คือฟิล์มสี ถ้าขาวดำไม่มีปัญหาแต่ฟิล์มสีสีไม่ได้เห็นด้วยกล้องต้องเข้าใจนิดหนึ่ง แต่ขบวนการสีเกิดขึ้นหลังจากเคมีนะฮะฉะนั้นคำว่า white balance ในที่ ทุกคนเข้าใจ ซึ่งเข้าใจกันผิดเยอะมากแม้กระทั่ง ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ หรือ YouTube ของต่างชาติก็ผิดกันหมด เหตุผลก็คือ ถ้า เราพูดถึง white balance ก็คือพูดถึงแหล่งกำเนิดของแสง แสงสีขาวคือแดด นะสีประกอบด้วยสีรุ้ง7สีแต่แสงเนี่ยมีแค่3สี นะฮะ แต่พอมันประกอบกันมันจะเป็นองค์ประกอบสีขาว ซึ่งเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงต้องเป็นสีขาวเท่ากับแดด นะฮะนั่นคือเหตุผลที่เราเรียกว่า white balance คือต้อง balance ให้เป็นสีขาว นะฮะฉะนั้นแหล่งกำเนิดแสงมันมีเยอะมากเช่น หลอดทังสเตนจะออกสีส้มเหลือง นะฮะ หรือหลอดฟลูออเรสเซนต์จะออกขาวอมฟ้า ฉะนั้น LED ปัจจุบันก็ทำเลียนแบบได้ทุกสีมีมากกว่า หลอดไฟและอีกฉะนั้น ส่วนใหญ่ถ้าอันนี้คือมิเตอร์ที่ผมใช้วัดแหล่งกำเนิดของแสงว่าถูกต้องหรือไม่เพื่อให้ สมัยก่อนผมใช้กับฟิล์มสี นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างแพงมาก นะฮะผมใช้มา50ปีแล้ว ปัจจุบันมันก็ยังใช้ได้นะฮะ เช่น อย่างเช่น ในกรณีนี้เห็นไหมฮะ นี่คือ หลอด LED ที่ผมใช้ ในการถ่ายวิดีโอนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,350 ซึ่ง เป็นอยู่ในช่วงของ 5,000 ถึง 5,500 คือสีขาว นะฮะ อันนี้เป็น LED ที่ ผมใช้ถ่ายรูปแล้วก็สั่งทำมาจาก โรงงานที่จีน นะฉะนั้นส่วนใหญ่จะเข้าใจผิด ว่าสีเทา นะเอาไว้ calibrate เพื่อดูสีไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือไว้ calibrate สำหรับมิเตอร์ทุกชนิดไม่ว่าในกล้องหรือนอกกล้อง เพื่อให้การตั้งค่าถ่าย ให้ตรงกับที่ฟิล์มมันกำหนด นะดิจิตอลก็ใช้ได้นะฮะ ถามว่าดิจิตอลก็เป็นมิเตอร์เหมือนกัน ซึ่งมิเตอร์ของ ที่เราเห็นทุกชนิด มันจะอ่าน 18% Gray Scale อย่างวิดีโอที่แล้วที่ผมทำ นะฮะ คือถ้าเราตั้งถูกต้องทุกอย่าง balance หมด มิเตอร์จะอ่านเป็นสีเทา นะฮะ มันไม่ได้อ่านเป็นสี ฉะนั้น ปรากฏว่า คนเข้าใจผิดด้านขาว ว่ามันเป็น white balance ก็ไม่ใช่อีก คำว่า white balance จริงๆก็คือ เป็นตัวบอกแหล่งกำเนิดของซอสก็คือแสงต้องเป็นสีขาว นะฮะ แต่ถ้าไม่สีขาวเราทำไง อย่างที่แล้วมาผมก็สอนในเรื่องของฟิลเตอร์ไปแล้ว ว่าเราจะแก้สี ถ้าเราเอาฟิล์มทังสเตนไปใช้กับ ถ่ายแดด เราก็ต้องแก้สี ด้วยฟิลเตอร์สีหนึ่ง ถ้าเราเอาฟิล์ม daylight ไปถ่ายกลางคืน มันก็จะออกเป็นอีกสีหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องใช้ฟิลเตอร์อีกสีหนึ่ง ไปกรองแสงนั้นออก ซึ่งหลักการเรื่องแสงสีมิเตอร์ ผมมีทำหลักสูตรไว้ นะฮะ ซึ่งใครสนใจจะเรียนก็ติดต่อเข้ามานะครับ อย่างน้อย2คนขึ้นไป ฉะนั้นให้เข้าใจนิดหนึ่งว่าสีเทา ไม่ได้เอาไว้ดูอะไร นอกจาก calibrate มิเตอร์ให้ตรงกับสิ่งที่เราตั้งฟิล์ม นะฮะ ฟิล์มอาจจะง่ายกว่าดิจิตอลเยอะก็ตรงที่ว่า ฟิล์มแบ่งเลยว่า Daylight หรือทังสเตน ในขณะที่ดิจิตอลมีตัว White Balance ซึ่ง ส่วนใหญ่ผมเคยสอน ลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่าเขาถ่ายงานเป็นปีสีไม่ตรง เพราะว่า เขาเข้าไปถ่ายในอีเวนท์ที่เป็นการจัดเลี้ยง ซึ่งในนั้นจะมีสีผสมกันเยอะมาก ฉะนั้นการตั้ง Auto White Balance ส่วนใหญ่คนยังไม่เคยเข้าไปดูสเปคมันจริงๆว่า Auto White Balance มันจะวัดระหว่าง 4,000 กว่าเคลวินไปถึง 8,000 ซึ่งถ้าเป็นสีหลอดของไอ้ทังสเตนหลอดไส้ มันแค่ 2,800 ฉะนั้นสีมันก็ยังผิดอยู่ดี ฉะนั้นคำว่า White Balance คือพูดถึงแหล่งกำเนิดของแสง ก็คือซอสต้องเป็นสีขาวถึงจะตรงกับแดด ฉะนั้นฟิล์มก็เลยต้องออกแบบ Daylight ให้ตรงกับแดดนะฮะ ซึ่งถ้าตรงกับแดด เราจะใช้มิเตอร์วัด ความ เทากลางอันนี้ หรือว่าเราจะใช้ วัด ด้วยกฎ ซันนี่ 16 หรือกฎ 16 ก็ได้ นะฮะ ฉะนั้น คำว่า White Balance ไม่ได้เกี่ยวกับสีขาวด้านนี้เลยนะครับ เพราะโกดักเขียนไว้ชัดเจน ว่า นะฮะ ด้านขาวก็คือ 90% นะฮะ ฉะนั้น ถ้าเราจะ เช็คเรื่อง White Balance ก็คือเราต้องใช้มิเตอร์วัดอุณหภูมิสี ซึ่งเราพูดเป็นหน่วยของเคลวิน นะครับ ฉะนั้นที่ไปดูในวิดีโอต่างๆของต่างชาติก็ส่วนใหญ่จะผิด นะฮะ ถูกมีน้อยมาก นะครับ อันนี้ก็แนะนำ ไว้ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหรือดิจิตอลต้องเข้าใจเรื่องแหล่งกำเนิดแสง ถ้าไม่ถูกต้องตาม ที่กำหนดมันก็จะตั้ง ผิดหมด นะฮะ สีก็จะเพี้ยนไปจากที่ ผู้ผลิตกำหนด ฉะนั้นกล้องดิจิตอลอาจจะยุ่งยากกว่า มาก เมื่อเทียบกับฟิล์ม ฟิล์มได้ fix ตั้งแต่ ISO และก็อุณหภูมิสีนะฮะว่าต้องใช้กับแหล่งกำเนิดแสงแบบไหน ในขณะที่ดิจิตอล ตัวแปรมันเยอะ ฉะนั้นนั่นหมายความว่า กล้องดิจิตอลถ่ายยากกว่าฟิล์มเยอะ เหตุผลก็คือเราใช้กฎ 2 ยกกำลัง ฉะนั้นฟิล์ม 2 ยกกำลัง 2 ตัวแปรมีแค่ shutter speed กับหน้ากล้อง ก็คือมี 4 ตัวแปร ในขณะที่ ดิจิตอล 2 ยกกำลัง 4 นะฮะมีทั้ง White Balance ทั้ง ISO ฉะนั้น ตัวแปร 2 ยกกำลัง 4 นะฮะยกกำลัง 3 ก็เป็น 8 ยกกำลัง 4 ก็เป็น 16 ฉะนั้นตัวแปรมีถึง 16 choice ที่เราจะต้องเลือก ฉะนั้นกลายเป็นว่ากล้องดิจิตอลถ่ายให้ถูกต้องยากกว่า นะครับ คนเข้าใจผิดกันว่าคิดว่า ดิจิตอลง่ายกว่า ดิจิตอลทำให้เราเห็นภาพได้เร็วกว่าเท่านั้นเอง ที่เหลือไม่ได้ถูกต้องอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ